ต่อครับ 4, ปีกีิบแปดบทที่13บสาพาหงมหาการ พาหุงสหสมปิเนมมิตสาวุธานตางคีเมขลางุทิตโคลสะสเสนมาลางทานาทิธรรมมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมางขลานิม,มาลาติเลกมาพิโยชิตสาพลาติงโหลามปนาลวกรรมารมาธาทยาค้างขันเอสุทานตวิชินาชิตวามุนิน โทตันเตสสาภวัตุเตชยมังขลานินาลากิริงขชวลังอจิมาตะภูตังทาวะกิจากมัสสเนวสุธาลุนานตางเมตัมภูเสกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวัตุเตชยมังขลานิอุขิตาคาคมติหาทสุธาลุนานตางทาวันติโยชนปฐานคุลิมา ะวันตาเอทีพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตสะสาภวะตุเตชยยะมาคลานิกาตวานกาธมุทลังอิวคาพินีอาจินจายุนภวจนังชนกายมาเชสันเตนัส สันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังขลานิสาจางวิหายมติสาจักวาทเกตุงวาธาพิโลปิตมะนังอติอันทัพภูตังปัญญาปัทถีปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยามังขลานินานโทปนัน พระพุทธคังวิพุทังมหีทิงปุตเตนะเทระพุชเขนะธรรมาพยันโตอิทูปเทสวิทินาชิตาวามุนินโพตันเตสาสาพวัตุตเตสยมังขาลานิทูขาหาทิ่ที่พุชเคนะทุธาตหาทางธรรมังวิสุทธิสุติมีทิพกาพิชานังยานา คาเทนาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคัลลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาทคาถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีอิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมคังสุคังอาทิขเมยนโลสปัญโย มหาคาลุนิโกนาโทหิตายสาพปานินางโเล่ตวาปาลมีสาาปาโตสัมโพธิมุตมะเอเตนะสาจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิามูเลสากยานังนันทิวาชนโนเอวะตวังวิเศวิเศยโหหิชยาสุชยมังหคเล อัปปลาจิตปาลลังเกสีเสปทวิโพเลอภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปาโตปโมทัติสุนาคาตั้งสุมังขลังสุปาพาตังสุโธติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยถังพรมมจารีสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมปงปจา คินงังปัฏาคินงังมโนกรรมมังปณิทิเตปัฏาคินาปัฏาคินานิกตวานรลภันตเาเถปัาคินเน ภวตุสาพมังขลังลาคันตุสาพระเทวตาสาพพะภูธานุภาเวนัสธาโสทีพระวันตุเตภวตุสาพมังขลังลาคันตุสาพระเทวตาสาพะธรรมานุภาเวนัสธาโสทีพระวันตุเตภวตุสาพมังขลังลาคันตุสาพระเทวตาสาพะสังขานุ ภาเวนสทาโสทีพระวันตุเตบทที่สิบสี่ปัต,ติทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารลฟาสินีทุเปขัเลโพธิคันเลตหิงตหิงตาธรรมะ ทานีนภวันเตปุชิตาโสทิงกัลโอนเตทะวิหารมันดะเลเถลาจมาชานวกาสภิขโวจาลานิกาทานปติอุปาสกาขามาเทสานิขมาจะอิสลาสาปานภูตาสุขิตาพวันตุเตฉันลาผู้ชายเยปิ จะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัชโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวะลังปฏิจเตสัมพิเปสามเพปิทุกขาสก,กโลตุสังขยังถาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมาทะลาจัพลาสังโคโหตุสมาโควะอัตถายะ จหิตายจะอามเหราคตุสาธรมโมสาเพปิธรรมจาริโนวูทิงสัมมาปาปุเนยามะธมมมรรมลลียาปเวทิเตปสันนาโหนตุสาเพ ปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาธาทังประเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวติภาวายาสาตานางสมีทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอาตละชางนีจังลาขันติปุตตังเอวงังธรรมเมนะลาชาโนปะชังลาขันตุสาพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุคาปตาจะนีทุคาพยาปตาจะนีพยาโสกาปตาจะนีโสพาจะนีโสกาโน้โนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสามสามพตงังปุญญาสามป่าทางสาเพเทวานุโมทันตุสาม สัพพสามปติสิทธิยาฐานังทัทานตุสัทธายาสีลังลาภขันตุสาพพะทาภาวะนาพิละตาโหนตุขาชานันตุเทวตาคตากับเพพุทธาภลาปาตาปาเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนลากข้างพันธานิสัพพเจบทที่สิห สุ망คละคาถาโหตุสาพังสุมัคะลังลาคันตุสาพระเทวตาสาพุทธานุภาเวนสตถทีโหนตุนิลันตะลังโหตุสาพังสุม망คะลังลาขัาา Designer นตุสาพ er ระเทวตาสาพระธานุภาเวนสอดทีโหนตุนิลันตะลัง โหตุสาพ,พังสุมงคลางหลักขันตุสาพระเทวตาสาพระสังขานุภาเวนโสทิโหนตุนิลันตะลางด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสวดด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระพิตายยอเศรษฐีเหยยเรียญยอดเศรษฐี เหลียนไหวครู6-8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3มสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ